กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ ซี อี โอ เบอร์หนึ่งนะครับผมยังนั่งอยู่กับ ซี อี โอ ของสอขอนแก่นฟู้ดคุณเจริญครับเอ๊ะแล้วตอนที่คุณเจริญเล่าให้ฟังว่าตอนตอนแรกเริ่มเนี่ยเรารับของมาจากขอนแก่นใช่ไหมครับมาขายจากจุดไหนที่เราเริ่มแล้วก็สร้างโรงงานครับ
คือจริงๆผมมีประสบการณ์ในการทำงานเป็นมืออาชีพ
ครับ
ทางด้านจัดการ ทางด้านโรงงานทางด้านการตลาด
อืม
ผมเข้าไปซื้อมาขายไปเนี่ยประมาณสักแปดเดือน
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่าสินค้าที่ผลิตจากโรงงานในชนบทเนี่ย มันจะขัดมาตรฐานหรือความนิ่งไม่ดีไม่ไม่มี
ครับ
บางวันมาก็คุณภาพดีบางวันก็ไม่ค่อยดี เราคือความจำเป็น ถ้าจะโตต่อเนี่ยคุณภาพต้องมาก่อน เราก็เลยเริ่มหลังจากซื้อมาขายไปแปดเดือนเราก็เริ่มโรงงานเล็กๆที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
อยู่แถวๆนี้ใกล้ๆบริษัทเนี่ย ในเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่
ครับ
แล้วก็พอคุณภาพนิ่ง ตลาดโตเร็วมากเอเย่นก็วิ่งเข้ามาหาเยอะแยะ
อ๋อก็เป็นการเติบโตอัตโนมัติไปเลย
ใช่อาหารคือต้องถ้าคุณภาพนิ่งนะ
ครับ
และราคารับได้เนี่ยโตได้เร็วมาก
อืม
สูตรสำเร็จเลย
โอ้แล้วก่อนหน้านั้นคุณเจริญก็ทำเกี่ยวกับอาหารมาอยู่แล้ว
คือผมเป็นลูกหม้อ ซี พี นะ
ครับ
ผมทำทางด้านอาหารอยู่ที่ ซี พี ประมาณสิบปี
ครับ
ก็ได้ประสบการณ์ก็มาขยายงานของตัวเอง
ทำไมถึงชื่อสอขอนแก่นผมว่าใครๆก็อยากรู้มากเลย
ครับก็เอาง่ายๆหนึ่ง
ครับ
เราย้ำว่าเนี่ยคือสินค้าจากขอนแก่นเพราะขอนแก่นมีภาพพจน์ในเรื่องอาหาร
ครับ ครับ
พื้นเมืองยกตัวอย่างเลยเวลา สมัยก่อนใครจะไปขอนแก่นก็ฝากซื้อกุนเชียงฝากซื้อ
ครับ
หมูหยองเราบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็ยกขอนแก่นไปอยู่กรุงเทพไม่ดีกว่าเลยจะได้สะดวก
ครับ
พอคนกรุงเทพนิยมปุ๊บเราก็เอาถ้างั้นก็เอากรุงเทพเนี่ยไปทั่วประเทศเลย
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าเราสามารถ cover ประเทศไทย
ครับ
ตลาดประเทศไทยได้ทั้งหมด
แล้วผมว่าชื่อเสือขอนแก่นน่าจะติดหูง่ายด้วยหรือเปล่าครับ
ส่วนหนึ่งก็ผมว่า จำง่ายเพราะมันเป็นโยงกับชื่อจังหวัด
ครับ อืมวางวางแผนที่จะส่งต่อธุรกิจให้กับรุ่นลูกยังไงบ้างแล้วครับตอนนี้
จริงๆก็เราเป็นบริษัทมหาชนกันนะ
ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็บริหารโดยมืออาชีพ ผู้บริหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมืออาชีพทั้งหมด
ครับ
นั้น ของผมเนี่ย จุดยืนก็คือว่าต้องการสร้างให้บริษัทเนี่ยเป็นของประชาชน
ครับ
แล้วก็บริหารโดยประชาชนนั่นคือเอามืออาชีพเข้ามา
ครับ
แล้วสุดท้ายผลตอบแทนก็คืนสู่ประชาชน
อืม
นั้นลูกๆก็ ให้ทางเลือก
ครับ
อยากจะอยู่ในบริษัท ต้องมีความสามารถต้องมีความเก่ง แต่ถ้าไม่อยากอยู่ในบริษัทก็ไป ไปขยายทางด้านอื่นตามที่งานที่จะชอบ
เริ่มต้นใหม่เลย ครับ
แต่โดยความโชคดีเนี่ยมีลูกอยู่แค่สองคน
ครับ
ซึ่งสองคนก็สนใจกิจการนี้แล้วเข้ามาดูงานเนี่ยเข้ามาเริ่มงานเนี่ย
ครับ
คนโตเริ่มมา เจ็ดแปด ปีคนเล็กเริ่มมา ห้าหก ปี ซึ่งฝึกการฝึกการผ่านงานอยู่ในต่างประเทศขยายโรงงานในต่างประเทศด้วย
อืม
นะทุกคนที่ตอนนี้มีมีพื้นอยู่แล้ว
ครับ
ก็คิดว่า แบ่งให้สองคนทำคนหนึ่งถนัดการเงิน
ครับ
คนหนึ่งถนัดการตลาดก็แบ่งกันทำช่วยงานกันทำ
แบ่งกันไปเลย จะได้ไม่ต้องมีปัญหากัน
ครับ ครับ
ครับ แล้วเรามีคติสอนลูกหรือว่าเรามีคติในการดำเนินธุรกิจยังไงบ้างครับ
จริงๆผมคิดว่า
อืม
ชีวิตคนเราเกิดมันผูกพันอยู่กับงาน
ครับ
ให้เลือกงานที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขมีความสบายใจก็โตได้
ครับ
อันนี้ไม่ได้บังคับ แต่ด้วยความบังเอิญเขาชอบอาหารก็เลยสามารถพูดภาษาอาหารทำงานได้ขยายกันได้เร็ว
ครับ ครับ
ส่งมอบกันได้เร็ว
โอ้โหนี่ก็เลยเป็นถือว่าเป็นข้อดีเป็น advantage ที่ทำให้การขยายการส่งต่อได้ง่ายด้วย
ใช่ครับ
แต่ครับจุดนี้อาจจะต้องขอรบกวนคุณเจริญ ผมอยากจะไปเดินดูซะหน่อยให้คุณเจริญช่วยพาดูซะหน่อยว่าที่ออฟฟิศสขอนแก่นเนี่ยแล้วก็ที่ช็อปที่นี่มีอะไรบ้าง
อ๋อยินดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออนุญาตพาชมเลยนะ
ได้ได้ครับ ได้
เชิญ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 
โอ้โหผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยครับ อันนี้คืออะไรกันบ้างครับ
ครับ ก็อันนี้จะเป็นพวกหมูแผ่นดั้งเดิมแล้วก็หมูแผ่นแบบที่เป็น
ครับ
snack ซองก็จะเป็นพวกที่เหมือนเนี้ย
ครับ
กระจายทั่ว ทั่วประเทศไทย
ตั้งแต่หมูฝอย หมูแผ่นรสพริกไทย กระเทียมพริกไทยรสสาหร่ายโนริรสน้ำพริกเผา
มีสาหร่าย
เอ๊ะอย่างเช่นรสดั้งเดิมเนี่ยสามสิบปีเนี่ยรสชาติมันเปลี่ยนจากตั้งแต่สมัยสามสิบปีก่อนเนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ คือ ลูกค้าก็ยังติดใจรสเดิมๆเราไม่ได้เปลี่ยน
ครับ อืม
แต่พอมาเป็นลักษณะเป็น snack แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ที่ตลาดต้องการอะไร
ครับ ครับ
เราต้องการรสสาหร่าย
อ่า
ต้องการรสพริกเผาเราก็ใส่เข้าไป
ครับ ก็ใส่เข้าไป
อ่า
แล้วเรามีทีม อาร์ แอนด์ ดี เยอะเยอะมากขนาดไหนครับในการนะฮะ
โอ้ทีมนี้เราใหญ่นะ
อ๋อ
อาจจะต้องหลายสิบคน
หลายสิบคน
ครับ
แล้วเขาก็จะรับนโยบายมาจากคุณเจริญต่ออีกทีหนึ่งว่าอยากจะพัฒนาสินค้าไปทางแนวนี้
คือคือเราบอกทิศทาง
ครับ
แล้วก็มีสองทางคือเรา survey ตลาดแล้วตลาดต้องการอย่างนี้หรืออันหนึ่งคือทาง
ครับ
อาร์ แอนด์ ดี เสนอให้เราบอกว่าเนี่ย
ครับ
ลองเสนอตลาดดูเราทำสองทาง
อืม ครับ
ก็จะ inside out หรือ outside in
อ๋อทั้งคู่เลย
ทั้งสองแบบเลย
ครับ และในขณะที่ของทางด้านข้าวขาหมูยูนานเนี่ยแหละครับ เอกลักษณ์เราแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไง
อ๋อคือเราก็ขบวนการ research นะยัง จุดขายของเราเนี่ยเราเอาสิ่งที่ชื่อว่าเป็นโดยลูกค้าจริงๆอย่างยกตัวอย่างลูกชิ้นปลาแต้จิ๋วเนี่ย
ครับ อืม
ทุกวันนี้เราเป็นรายใหญ่ของโลกไม่ใช่ของประเทศนะ
ครับ
จุดขายก็คือว่าคนเนี่ยกลัวเหม็นคาว
ครับ
เพราะเราไม่เหม็นคาว
อืม
อันที่สองก็กลัวใส่สารบอแรกเพราะเราการันตีปลอดสารบอแรก
อ่าใช่ ครับ
จุดนี้เกิดได้เลยลูกค้าเชื่อเกิดได้เลย
ครับ
นะ
แต่พอชาวต่างชาติเขาได้ยินว่าแต้จิ๋วแต่เขาเห็นว่ามันมาจากไทยแลนด์เขาจะต้องมีความรู้สึกแบบเอ๊ะใช่หรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่าครับ
จริงๆผมพยายามโยงให้เอาสิ่งที่ชื่อเสียงที่ดีๆแล้วมีความเชื่อถือเนี่ยมาเป็นแบรนด์ของคนไทยแล้วจดทะเบียนมาในประเทศไทย
ครับ อืม ครับ
ในทุกวันนี้คำว่าแต้จิ๋วเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นแบรนด์ของคนไทย
อืม ตั้งแต่มีสินค้าเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นหลักร้อยประเภทเลยคุณเจริญชอบชิ้นชิ้นไหนมากที่สุดส่วนตัวคุณเจริญนะ
คือสินค้าจริงๆ พื้นเมืองเรามีชื่อเสียงนะพวกแหนมหมูยอตอนนี้เป็นยังเป็นตัวทำรายได้อยู่หลักเลยแล้วตัวที่คนไทยกินดูทุกวัน
ครับ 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 อืม
พวกก๋วยเตี๋ยวกับลูกชิ้นปลา
ครับ
ซึ่งลูกชิ้นปลาของเราก็คิดว่า market share เราก็ค่อนข้างจะสูง
ครับ
ก็คนไทยได้สัมผัสเราในชีวิตประจำวันอาหารประจำมื้อได้ได้ของเราหมด
อืมนี่แหละครับคุณผู้ชมครับต้องยอมรับครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับสอขอนแก่นที่วันนี้ครับเริ่มที่จะรุกไปไกลมากขึ้นตั้งแต่สินค้าที่เป็นแค่ของฝากจากขอนแก่นมาจนทุกวันนี้เป็นอาหารที่ทุกคนสามารถรับประทานได้ทุกวันวิสัยทัศน์ระดับชั้นผู้นำอย่างนี้ ซี อี โอ ท่านนี้ท่านเดียวครับคุณเจริญครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจริญมากครับขอบคุณเจริญมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมนี่คือทั้งหมดของ ซี อี โอ เบอร์หนึ่งประจำสัปดาห์นี้ครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่อังคารหน้าทาง Nation Channel ครับ